ว้าวนี่คือต้นกระท่อมฮะนะใครยังไม่เคยเห็นต้นกระท่อมนะ ใบใหญ่มากเลยฮะนะอันนี้ก็ เพิ่งได้มาจะเอาไปปลูกครับ ก็ได้มาจากสวนพี่วินิตที่เขาเพาะนะฮะ เพาะจากเมล็ดเลย ก็เพาะไว้หลายเดือนแล้วแหละ พอดีมันบอกว่าใหญ่เกินเขาก็เลย ไม่อยากจะปลูก น้าเล็กก็เลยจัดการเอามาปลูกเลยนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับเช้านี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กเดี๋ยวพามาปลูกกระท่อมกันเดี๋ยวปลูกกระท่อมกันที่ริมคลองกันหน่อยนะ เพราะว่ากระท่อมเขาบอกว่า เป็นไม้ที่ต้องการแสงไม่มากแต่ว่าต้องการความชุ่มชื้นมากมายนะ แล้วก็โตเร็วปลูกง่ายโดยที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย เข้าทางน้าเล็กเลยนะเนี่ย หลายคนรู้ว่าเอ๊ะปลูกกระท่อมมันมีประโยชน์อย่างไรนะ กระท่อมเนี่ย เห็นเขาคิดกันจังลือกันจังนะปลูกกันจัง กระท่อมเขาบอกเป็นไม้ตระกูลของกาแฟนะฮะ มีประโยชน์อะเยอะแยะเลยฮะบำรุงร่างกายนะ แก้ปวดนะ อ่าแต่ว่าฆ่า พวก ต่อต้านเชื้อพวก แบคทีเรียต่างๆได้นะ นี่ หลายๆคนที่ บอกปวดฟันก็ใช้ได้นะ เนี่ยเคี้ยวเวลาปวดฟัน แต่ของพวกนี้ ที่สำคัญก็คือว่าการใช้นะต้องใช้ให้ ปริมาณที่เหมาะสมนะถ้าเราใช้เยอะเกินไปมากเกินไปก็อาจจะมีผลต่อร่างกายนะอาจจะ ทำให้มีความรู้สึกว่ากระวนกระวายนอนไม่หลับนะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้ก็ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวไปปลูกกันดีกว่านะเดี๋ยวไปปลูกริมคลองกัน ได้มาก็สูงประมาณสัก เมตรหนึ่งนะ คือปกติถ้า จะปลูกได้ดีก็น่าจะตั้งแต่ต้นเล็กๆสูงประมาณสักหนึ่งฟุตเนี่ยก็กำลังดีนี่มันปล่อยไว้นานนะไม่พี่ก็เลี้ยงไว้นานเลยไม่ไม่ได้เอาไปปลูกนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะลองปลูกดูว่า ต้นเม็ดหนึ่งเนี่ย มันจะเจริญเติบโตได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปปลูกไว้ริมคลอง ก่อนอื่นนะเล็กก็ต้อง เอาถุงพลาสติกนี้ออกก่อนนะถุงดำเนี่ย นะเล็กขุดหลุมไว้แล้วแหละนะ เดี๋ยวจะเอาไปลง นี่ฮะ ดูระบบรากเขา ก็ถือว่า โอเคนะฮะรากก็ดีเพราะฉะนั้นน้าเล็กไม่ได้ทำอะไรมากมายแค่ขุดหลุมแล้วก็เอาไปวางไว้เฉยๆนี่แหละ เพราะเขาอยู่ในถุงดำเขายังอยู่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า ขุดหลุมแล้วเขามีดินอยู่ล้อมรอบเนี่ย รากของเขาก็สามารถที่จะ เนี่ยออกไปหากินออกหาอาหารได้ คิดง่ายๆแต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องจริงจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าอ่ะไปปลูกกันเลยดีกว่า
บรรยากาศฮะ อยู่ริมคลองเลย
เนี่ยตรงนี้อยู่ใกล้ๆน้ำ น้าเล็กจะได้สาดน้ำเข้ามาได้ง่ายๆเนี่ยอยู่ปลูก เคียงคู่กับอันนี้ต้นหมี่นะเขาก็ร่มเงาฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะ แสงก็มายามเช้าพอสมควรนะเนี่ย นี่ปลูกลงไปเลยเนี่ยวางไว้เลยอย่างเงี้ย เห็นไหม ดินที่เรามาเราก็ กลบไปเนี่ย เนี่ย ง่ายๆฮะง่ายๆปลูกง่ายๆนะ น้าเล็กไม่ค่อยทำอะไรยุ่งยากหรอก เนี่ย กบลงไป แล้วเราก็ รดน้ำกันแค่นั้นเอง นะ พอเราขุดหลุมไว้พอดีมันมันตั้งตรงได้อยู่แล้วนะ ไม่เอ็นไม่ล้มแน่ๆนะ นี่ ปลูกกระท่อมที่ริมคลอง เดี๋ยวรดน้ำกันหน่อย นี่ฮะ ก็ตักน้ำที่ริมคลองกันง่ายๆนี่แหละนะ นี่ อยู่ไม่ไกลฮะไม่ไกล สองสามเก้าเนี่ย รดน้ำไป อ่ะก็ขอให้งามงามงามนะ อยู่ใกล้ริมคลองแล้วนะ นะปลูกไปเพื่อสร้างประโยชน์นะอย่างน้อยก็ต้นไม้หนึ่งต้นละ ให้ร่มเงา ใช้ประโยชน์เป็นยารักษาโรคได้นะเป็น พวก เครื่องชูกำลังนะ ก็เป็นไม้ตระกูลกาแฟนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ